มีมี่
ตอนนั้นยูทูบ
หมัว
ลูกยายา
ไม่เอาตัวนี้ก็มีนะคะ
อเล็ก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 
โอ้ยตกใจโอ้ยตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากเลย
โมโม่มีมี่
ยูทูบยูทูบ
โอ้ยยูทูบมีด้วย
YouTube
ยูทูบ
YouTube อยู่ไหน YouTube รายงานตัวด้วย
ซับดำพุ่นล็อกล็อกที่สอง
ล็อกที่สองคือ YouTube นะคะ
ล็อกที่สามคือไอ้เสีย
คือไอ้เสือนะคะ
จ้า
โอ้ YouTube แล้วก็อะไรอ่ะอะล็อกที่สอง
ซับดำ
ซัดดำด้วยมีซัดดำด้วยนะคะ
จ้า
ล็อกอันนี้อ่ะตัวใหญ่ๆนี่อะไรเนี่ย
อเล็ก
อเล็กอเล็กนะคะอเล็กอเล็ก
เขากินน้ำแข็ง
ชอบกินน้ำแข็งเหรอ
ชอบกินน้ำแข็ง
โอ้ต้องเย็นนะคะอเล็กต้องเย็น
ให้อยู่เย็น
อืม
กินโครงไก่
อันนี้คือโมโม่นะคะ กินน้ำแล้ว
นี่ค่ะ
อันนั้นมีมี่
มีมีโบโบ
นี่โมโม่
อันนี้โมโบนะคะเมื่อกี้ YouTube
ยูทูบ ยูทูบ
ยูทูบนี่นะคะ มีหลายตัวค่ะมีหลายตัว
อาเหยิน
อุ๊ยมีเหยินด้วยอุ้ยเหยินอยู่ตรงนู้นนะคะ
อาเหยิน
เราจะก้าวไปบอกไม่ไม่ไม่เอา
มา มาเลยมาเลยยาย ยายอยู่
ไม่เอา
ไม่กลัว
ยายอยู่ก็ไม่เอาไม่เอาแล้ว
หลายตัวค่ะหลาย
โอ้ยขนลุกเลย
ตัวมันใหญ่ใหญ่
ขนลุกเลยอ่ะ
นี่นะคะ
อุ้ยกระโดดใส่กระดาษ อุ้ย ก็อยู่กับคนเลี้ยงนะคะ แต่เราไม่ได้หรอกโอ้ย
สวัสดีครับ
เปิดเสียงได้หรือเปล่าเนี่ย
ก็ดาจะเป็นลม
สวัสดีครับ
ปวดเสียงอยู่เลยเนี่ย
สวัสดีครับ
มันไม่เกี่ยวกับลุง
อ๋อ
สวัสดีครับก่อน
เลยว่ะ
ค่ะนี่นะคะก็เป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พันธุ์พิบูลนะคะ พันธุ์พิบูล
หนึ่งสอง
ที่พระเลี้ยงไว้โอ้หลายตัวค่ะ
อ้าวมีอะไรเกิดขึ้น
กี่ตัวเนี่ยเกือบสิบตัวมั้งเนาะ
มีมีเจ็ดแปดตัว
ห้าตัว แปดตัวเหรอคะ
จ้า
ทั้งหมดแปดตัวกลางคืนก็ปล่อยหมดเลยเหรอคะ
กลางคืนปล่อยคู่นี้ก็เหลือเชียร์แล้ว
ปิดเสียงไม่ได้ปิดนะคะ
สองโอ้โหคู่
ไม่เป็นไร
นี่
นี้ก็ไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ
นะคะ
ยายยายเอาออกไปเดินข้างข้างนอก
อันนี้ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
พุดไปบาทเดียว
สาวดา แชลแนลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ